สวัสดีครับบ่าวชาหน้ามนคนอีสานใต้ครับรายงานตัว สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน มื้อนี้บ่เห็นหน้าบ่าวชาเด้อ ตอนนี้เป็นบรรยากาศในวัดบ้านนางิ้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวชามา ติดตั้งเครื่องเสียงให้พระอาจารย์ครับพอดีวัดเพิ่น อ่า จะมีงานบุญพระเวทเทศมหาชาติเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวชาก็ได้ได้รับ มอบหมายให้ดูแลเครื่องเสียงของวัดเนาะ อ่าเนี่ยนี่บ่าวชาพาไปเบิ่งเครื่องเสียงครับ นี่ครับเครื่องปรุง <laughs> มีหลายอย่างครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเสียงของทางวัดเนาะพี่น้อง อ่ามีมิกเซอร์สองตัวครับ power สามตัวครับพี่น้อง ครบชุดครับอ่ากะบ่าวชาก็ได้ รับ ความไว้วางใจจาก อ่าท่านเจ้าอาวาสเนาะให้ดูแลเครื่องเสียงนี่ก็เป็น สภาพใน ศาลาการเปรียญเนาะพี่น้อง อ่านะนี่เป็นตู้ลำโพงบัดนี้พี่น้อง พาเบิ่งตู้ลำโพงครับ นี่ครับ ตู้ลำโพงทั้งเบิดมีอยู่แปดใบครับ อ่าสี่คูณสี่ครับ แต่ว่าเป็นตู้ที่ เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาเองเนาะพี่น้องตีตู้เองครับเพิ่นบ่ได้ซื้อสำเร็จนะครับ อ่าเป็นตู้คางหมูตู้เบสก็มี อ่าเอฟฮอนครับอ่ามีตู้มาตินครับพี่น้อง อ่าเรียบร้อยเนาะ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องบ่าวชาหน้ามนคนอีสานใต้นำในเด้อครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับทุกคน